สวัสดีครับ เผารอบดึก อันนี้มีเผาโดยใช้กระดาษ มันเป็นแค่แมลงนะครับ ตัวเล็กๆ แต่มันเป็นผีเสื้อนะฮะ ก็เลยใช้แค่กระดาษ เดี๋ยวมันก็ไหม้หมดละ โอเค เผารอบดึก นี่คือเมรุ อันนี้ดึกเลยนะครับ นี่คือตอนกลางคืนเลย นี่ ปิดเมรุ เพื่อให้มันดูดอากาศดีๆ ก่อนนะฮะ ดู เฮ้ย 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 ไฟขึ้นป่องเลย สงสัยไฟน่าจะแรงเกิน ไฟขึ้นป่องเลย ดู ไฟแรง พอตอนคืนกล้องผมไม่ค่อยโฟกัสนะ มันจะเปลี่ยน เออ ไฟดับ โอ้ ไฟพุ่งขึ้น โอ้ อุ๊ย เตาโคตรดูดอะ ใครทำสูตรตามผมนี่ เตาดีกันทุกคน บอกเลย นี่คือควันนะ โห หมดละ หมดละ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ นะฮะ นี่ก็มีเพียงเท่านี้ครับ อันนี้ก็หมดละ โอ้ เตาดูดมาก คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ โอ้ เตายังดูดอะ บอกเลย ดู เตาดูดมาก ผมบอกเลย ครับ สวัสดีครับ หมดเลย เขี่ยลงนี่ เขี่ยลงอันนี้ง่ายมากเลยครับ ถ้าทำสูตรตามผม นี่เขี่ยลง หมดละ